สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปตลาดบางใหญ่มานะคะ ก็ได้พบน้ำแดงนะคะ ที่เขาเอามาราดกัน แล้วก็จะมีน้ำขาวน้ำเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนการเหมือนยึดประเทศนะคะ แต่ว่าแทรกซึมนะคะ เป็นการซึมเข้ามา ทีนี้มาได้ยังไงน้ำแดงนี่ก็ทำให้ปวดขาชาขานะคะ หรือว่า ทะเลาะกันก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะสวดบทไหนไว้นะคะ เมื่อเราสัมผัสไปเราก็จะมีอาการเจ็บปวดต่างๆ แล้วก็น้ำสีขาวนวลๆก็จะกินลึกนะคะ ก็จะ ทำให้เกิดเส้นนะคะ ทั้งน้ำแดงน้ำขาวเกิดเส้นปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ทั้งคู่นะคะ แล้วก็เหมือนว่าประกาศเขตนะคะ เหมือนที่สุนัขหรือหมาแมวเขาประกาศเขตนะคะ น้ำแดงน้ำขาวนี่ก็คือเขตนี้ฉันจอง เขตนี้ประเทศนี้จอง เขตนี้ประเทศนี้จอง แล้วก็สีเหลืองนวลๆน้ำที่อยู่บนถนนเหลืองนวลๆนี่นะคะ ก็เป็น อ่า ก็เป็นกีดกันการเรียน เด็กนักเรียนของไทยจะมีปัญหาเรื่องการเรียนนะคะ แล้วเด็กต่างชาติก็เห็นว่าเข้ามาเรียนกันนะคะ ก็ เป็นห่วงประเทศไทยมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ ขอให้ ผู้เกี่ยวข้องนะคะ ชมคลิปนี้แล้วก็ แก้ไขกันนะคะ เราก็ ตอนนี้จะเห็นว่าตลาดบางใหญ่นะคะ กิจการเนี่ยเป็นของต่างชาติเยอะมาก สมัยก่อนเราจะเห็นแขก อันนี้เป็นเสื่อน้ำมันนะคะ ที่มีรูปแบบที่ไม่น่าเชื่อ คิดว่าคงจะต้องมีอะไร เนี่ยจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยดู เหมือน เหมือน บอกไม่ถูก มันมีความรู้สึกว่าเป็นมนต์สะกด อันนี้เป็นแผนกลืนกินประเทศหรือเปล่าเนาะอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะว่าซื้อมาตอนแรกก็ยังพลังงานดีอยู่ไปๆรู้สึกว่ามันเหมือนกัดกระดูก เหมือนดูด ไขกล้ามเนื้อ เหมือนดูดไขข้อ เหมือนดูดพลังงาน อันนี้คือเสื่อน้ำมันเนาะ ที่มีพลังงานแบบ แปลกๆ ผ่อนผ้าบังผ่อนผ้าบังขายทัวร์บังผ่อนมุ้ง
เช้าวันอาทิตย์
บังปล่อยเงินกู้ แต่เดี๋ยวนี้บังจะน้อยลงไปก็จะเป็น
วันพระ ถนนก็มารับที่นี่ไปแกะได้
เขมร เวียดอ่าเขมรพม่าพม่าก็น้อยแล้วเนาะแล้วก็จะเป็นไต้หวันประมาณนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นพม่ามากกว่า เขมรมากกว่านะคะ แล้วก็ คือตอนนี้ตลาดบางใหญ่ก็ไปเช็คแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนไทยแล้วนะคะ ตลาดล่าง ก็ฝากผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็ตอนนี้คนไทยก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีอาการเจ็บป่วยกันบ้าง แล้วก็มี กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็มี การแย่งตลาดนะคะ คนไทยก็ ตอนนี้ตลาดบางใหญ่จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็เป็นห่วงประเทศก็ฝากผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ ผู้แทนราษฎรทุกท่านนะคะ ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ